ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อเนื่องตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องสาวน้ำมนต์คนโคราชอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆถักผ้าค่ะ ลายที่จะนำมาเสนอวันนี้ก็คือลายดอกพิกุลนะคะ จะเป็นลายเล็กๆ น่ารักค่ะ ดอกแบบนี้ทั้งตัวถักง่ายนะคะ เสร็จไว ใส่ก็ไม่ร้อนค่ะ เพื่อนที่ไทยถามว่าอากาศร้อนๆใส่ได้ไหม บอกเลยนะคะ อันนี้ไม่ร้อนค่ะ เป็นลายโป่งนะคะ ใส่นุ่มสบาย อันนี้ถักจากไหม ดี เอ็ม ซี นะคะ ไหมนอก แต่เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ไหมสปันนะคะ ไหมไล่สี ตัวนี้ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นม้วนที่สองที่ลองถักนะคะ รู้สึกว่าเอองานเขานุ่มดีนะคะ ก็เสื้อตัวนี้นะคะ แขนยาวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ แขนจ้ำน่ารักค่ะนะคะ เสื้อตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมไซส์ สามสิบหกถึงสามสิบแปด นะคะ แต่ว่าไซส์ไหนก็สามารถขึ้นคอได้เหมือนกัน ถ้าใครอยากได้คอกว้างก็ค่อยเพิ่มโซ่นะคะ ซึ่งลายนี้ก็จะขึ้นที่ เจ็ดสิบสอง ห่วงเหมือนเสื้อตัวที่แล้วที่เราถักเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะใช้เหมือนกับว่าสามห่วงล่ะค่ะ แต่ว่าห่วงที่สามนี่เขาจะใช้ร่วมกันกับดอกต่อไปนะคะ ไหมสปันตัวนี้กอเรียงหกเส้นนะคะ ก็จะเท่ากับเส้นสิบแปดหรือเส้นยี่สิบ ส่วนเข็มก็เหมือนเดิมเกี่ยวไม่หลุดเป็นใช้ได้ แต่เราจะใช้หัวใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็นไหมที่กอเรียง มันไม่ได้ตีเกลียวนะคะ มันจะดึงง่ายกว่ากัน หัวพอดีมันจะดึงค่อนข้างลำบาก แล้วเวลาเกี่ยวนี่เขาจะหลุดหนึ่งเส้นสองเส้นอย่างเงี้ย แล้วก็ไอตัว marker นะคะสี่ตัว ซึ่งเราจะใช้สีต่างหนึ่งตัวตรงจุดเริ่มต้นนะคะ อีกสามมุมก็ใช้สีเดียวกัน ถ้าใครไม่มีตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เข็มกลัด หรือไหมต่างสีมาเหน็บไว้จะได้รู้ว่าตรงไหนตำแหน่งมุมนะคะ อันนี้สำคัญอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มด้วยการทำห่วงนะคะ เสื้อตัวนี้เราจะทำเจ็ดสิบสองห่วงค่ะ ไซส์สามสิบหกถึงสามสิบแปดนะคะ เราจะขึ้นต้นที่โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงเข้าไปในนี้ ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งปลดสองปลดสาม โซ่หนึ่งสองสามสี่พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไป ดึงขึ้นมาปลดหนึ่งปลดสองปลดสาม ให้เราทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งเจ็ดสิบสองห่วงค่ะ หลังจากที่เราถักได้เจ็ดสิบสองห่วง ให้เราลูดงานนะคะ ลูดด้านถูก อย่าให้บิดนะคะ แล้วเราจะเชื่อมงานเป็นวงกลม ปักเข็มลงไปในจุดเริ่มต้น แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา เราจะได้ด้านโซ่นะคะ ไว้ที่เราจะถักขึ้นไปเนี่ย ด้านพอสองคอนี่อยู่ด้านในนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนห่วงมา เลื่อนห่วงตายโซ่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง เราจะเริ่มงานจากตรงกลางนะคะ ตรงมุม นี่คือมุมที่หนึ่ง เราจะมาเริ่มแบ่งมุมกันแล้วนะคะ มุมที่หนึ่ง เราจะใส่สีแดงนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น วางงานลงค่ะ คอเขาจะแลดูเหมือนคอกว้างนะคะ แต่เดี๋ยวเวลาเราเก็บคอ เดี๋ยวเราจะมาเก็บคอทีหลัง จะทำให้คอแคบลงนะคะ เราจะแบ่งชิ้นหน้าชิ้นหลัง เราจะทำเจ็ดดอกนะคะ ช่วงแขนเราจะทำห้าดอก ซึ่งหนึ่งดอกใช้สามห่วงค่ะ ฉะนั้นเจ็ดดอกก็สามคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ห่วงที่หนึ่ง เราติดมาร์คสีแดงไว้ นับไปยี่สิบเอ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้ เราก็จะติดมุมที่สองไว้นะคะ ทีนี้ตรงแขนเราจะทำห้าดอก หนึ่งดอกใช้สามห่วงร่วมกับมุมใช่ไหมคะ ก็ห้าสามสิบห้านับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อยู่ตรงนี้นะคะ มุมที่สาม ทีนี้มุมที่สี่ ด้านหน้านะคะ ก็จะเท่าด้านหลัง ก็คือ อันนี้ได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ รวมมุมเราก็จะนับมายี่สิบเอ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้ ติดมาร์กไว้ มุมที่สี่ ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเหลือจำนวนห่วงเท่ากับด้านนี้ ตรงนี้เรานับสิบห้ารวมมุมใช่ไหมคะ ตรงนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปเรานับต้องได้สิบสี่ค่ะ ถึงจะถูกต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ พอดีเป๊ะเลย แล้วก็มุมที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มงานแถวที่หนึ่งกันได้เลยค่ะ เราจะเริ่มมุมที่หนึ่งด้วยโซ่สาม เราจะขึ้นครึ่งเดียวก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะวนมาปิดอีกหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง เพื่อที่เราจะซ่อนรอยต่อค่ะ ทำ F ลงไปในช่องเดิม นี่คือมุมที่หนึ่งของเราค่ะ เราจะเริ่มขึ้นดอกที่หนึ่งกัน โซ่สี่ เราจะแทงลงตรงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับเราเราถนัดแบบนี้แทงเฉียงๆค่ะ งานเราจะไม่เป็นรูนะคะ แล้วไอ้ตรงกีบนี่ก็จะไม่แตกด้วยค่ะ ตรงกีบตรงนี้นะคะ จะไม่แตก แล้วก็ปลดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งค่ะ จะแทงลงไปในห่วงเลยก็ได้ แต่เราอย่างที่บอกเราไม่ต้องการให้ปลายกีบเรามันแตกนะคะ เราก็เลยต้องแทงเข้าไปในในโซ่แบบนี้ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปที่เดิม ดึงขึ้นมา ปลดสองค้างไว้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปในที่เดิม ปลดอีกสองค้างไว้ จะบอกว่าให้ใช้นิ้วกลางนะคะ บีบ บีบตัวห่วงกับโครเชต์งานเขาจะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมา ทำให้เราถักง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปในช่องถัดไปได้เลยค่ะ ลงในห่วงหรือลงบนโซ่ก็ได้นะคะ แต่เราจะลงบนโซ่เราถนัดแบบนี้ แล้วงานปลายของเราก็จะไม่แตก เราก็จะปลดสองครั้ง ปลดสองครั้งแบบนี้นะคะ หนึ่งกีบเราจะทำสามครั้งค่ะ พอได้ทั้งสามกีบแบบนี้ ให้เราใช้นิ้ว นิ้ว นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะคะ บีบไอ้ตรงกีบด้านล่างไว้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงไหมออกมาค่ะ แบบนี้ ล็อกหนึ่งครั้ง นี่นะคะ ดอกที่หนึ่งของเรา ดอกต่อไปโซ่สาม รวมกับไอ้ตัวล็อกนี่ก็เป็นโซ่สี่นะคะ ตรงนี้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปในจุดรวบเมื่อกี้เนี่ย ดึงขึ้นมาปลดสอง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง ลงไปที่เดิม ปลดสองห่วง ค้างไว้แบบนี้ เหลือสามห่วงให้รวบหมด นี่คือกีบที่สี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำตัวขั้น ตัวขั้นก็เหมือนเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จะแทงลงไปในห่วงก็ได้ หรือจะแทงบนโซ่ก็ได้ แต่เราจะแทงบนโซ่ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ขั้นได้โซ่สาม ในแพทเทิร์นตรงนี้อาจจะขั้นได้โซ่ห้า แต่เราต้องการทำโซ่สามแล้วเราจะไปปล่อยเป็นโซ่ห้าโดยสะดือลงไปนะคะ มันจะได้รับกับช่วงสะโพกพอดี แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงจุดเดิม ปลดสอง แบบนี้ค่ะ ตรงตัวขั้นนะ ที่ว่าเราบอกว่าหนึ่งดอกใช้สามห่วงก็คือหนึ่ง สอง สาม และไอ้ห่วงที่สามเขาก็จะเชื่อมระหว่างดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองค่ะ ต่อไปดอกที่สอง โซ่สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในนี้ ปลดหนึ่ง ค้างไว้ ปลด แล้วก็ค้างไว้ อย่าลืมใช้นิ้วกลางประคองตัวห่วงกับโครเชต์ไว้นะคะ งานจะได้ไม่ลื่น พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข้าไปในโซ่ ปลดค้างไว้ ครั้งที่สอง ดึงขึ้นมา ปลดค้างไว้ ปลดค้างไว้ ได้สามครั้ง เราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงห่วงถัดไปได้เลย ปลดค้างไว้ ปลดค้างไว้ ครั้งที่สาม ปลดค้างไว้ด้านบนจะได้เก้าแบบนี้ เอามือนิ้วกลางกับนิ้วโป้งรวบกีบ ด้านล่างไว้อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆดึงเข็มผ่านแบบนี้ค่ะล็อกหนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่สาม เป็นโซ่สี่ จะบอกว่าใครต้องการให้กีบยาวกว่านี้นะคะสามารถพอสองคอหรือพันหัวเข็มสองครั้งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะ เนี่ยค่ะดอกกีบเขาก็จะยาวออกไปนิดนึงค่ะแต่แต่เราต้องการให้มัน เป็นพอหนึ่งคอดอกเขาจะออกมาเป็นป้อมๆน่ารักดีนะคะ ป้อมๆเหมือนคนถักเลยเนาะแต่ก็ตามใจชอบนะคะอยากได้พอสองคอก็จัดเลยไม่เป็นไรไม่ผิดค่ะ ก็สวยไปอีกแบบ อันนี้เราก็จะทำกีบที่สี่ พอหนึ่งคอลงไปจุดเดิมครั้งที่สองรวมกับตัวโซ่ก็เป็นสาม ได้สามห่วงดึงรวบแล้วก็ทำตัวขั้นเหมือนเดิมคือพอหนึ่งคอ ลงในห่วงถัดไปเลยแต่เราจะถักบนโซ่ ปลด ขั้นด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคอลงที่เดิม ปลดนี่นะคะดอกต่อไปก็ให้ถักโซ่สี่แล้วทำแบบนี้ค่ะให้เราถักไปจนถึงมุมนะคะ อันนี้ชิ้นหลังเราก็จะได้เจ็ดดอกค่ะเดี๋ยวเราเจอกันตรงจุดมุม เราได้ถักเป็นจำนวนเจ็ดดอกนะคะสำหรับอันนี้เราจะเรียกชิ้นหลังนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราได้เจ็ดดอกจะทำมุมที่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้งให้ลงในมุมเลยนะคะ ปลดหนึ่งปลดสองทำอีกหนึ่ง ปลดหนึ่งปลดสองเราจะขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ให้ทำพอสองคอสองหลักลงในห่วงเลย หนึ่ง สองนี่นะคะมุมเรา ตรงนี้คือช่วงแขนนะคะ เราก็จะขึ้นเหมือนเดิมกับตรงจุดเริ่มต้นเลยค่ะโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลง ปลด ค้างไว้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบวกกับโซ่ก็เป็นสามนะคะ เสร็จแล้วให้ค้างไว้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในห่วงถัดไปเลยค่ะแต่เราจะถักบนโซ่อย่างที่บอกเนาะ ตรงนี้ ปลด ค้างไว้ครั้งที่สอง ค้างไว้ ครั้งที่สาม ค้างไว้ เสร็จแล้วก็มาอีกหนึ่งกีบค่ะลงในห่วงถัดไป ปลดค้างครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม พอเราได้เก้าห่วงแบบนี้เอามือจับไว้เอานิ้วโป้งดึงรวบกีบข้างล่างไว้ค่อยๆดึงไหมออกมา ล็อกหนึ่งครั้งนี่นะคะ เห็นไหมกีบเราก็จะไม่แตกด้านล่าง ทีนี้ก็บวกด้วยโซ่สาม กีบที่สี่ค่ะแทงลงไปจุดรวบปลดค้างไว้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปจุดเดิม ค้างไว้จะได้แบบนี้สามห่วงดึงรวบ แล้วก็ทำตัวขั้นตัวขั้นแบบนี้นะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงไปห่วงต่อไปขั้นด้วยโซ่สาม ลงไปที่เดิม นี่ค่ะดอกต่อไป หนึ่งสองสามสี่เราจะทำให้ดูอีกหนึ่งดอกนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดค้างไว้ครั้งที่สองค้างไว้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงกีบถัดไปเลย ครั้งที่สอง ครั้งที่สามแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในห่วงถัดไปเลย นะคะได้เก้าห่วง รวบ ล็อกหนึ่งครั้ง กีบที่สี่โซ่สี่ แทงเข้าไปในจุดรวบดึงขึ้นมาปลดค้างไว้หนึ่ง สองพอได้สามห่วงดึงรวบแล้วก็ทำตัวขั้นลงหลักถัดไปเลย ขั้นด้วยโซ่สาม นี่นะคะ ตรงนี้แขนซ้ายขวา เราก็จะทำห้าดอกค่ะให้เราทำไปจนมาถึงมุมที่สามเดี๋ยวเราเจอกันตรงนี้ค่ะ เราได้ถักจากมุมที่สองมาถึงมุมที่สามตรงนี้เป็นช่วงแขนเราก็จะได้ห้าดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าเราได้ห้าดอกทีนี้ให้เราทำ F หรือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในมุม ปลด ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองพอได้สองหลักขั้นได้โซ่สามเสร็จแล้วก็ให้ทำลงในห่วงเดิมอีกสองครั้ง F หนึ่ง เอฟ สอง ตรงมุมเราจะทำแบบนี้ค่ะจากมุมนี้ไปถึงมุมนี้ก็คือช่วงยาวก็คือจะเป็นด้านหน้านะคะด้านหน้าด้านหลังเราก็จะทำแบบเดิมนะคะเจ็ดดอกเท่ากับฝั่งด้านหลังเลย ให้เราขึ้นต้นเหมือนเดิมค่ะโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ นะคะแทงลงไปตรงจุดมุม ดึงขึ้นมาปลดสองครั้ง ปลดสองครั้ง รวมกับโซ่ก็เป็นสามพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงห่วงถัดไป ปลดสองครั้งครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามทำอีกหนึ่งกีบ ลงห่วงถัดไป ปลดค้างไว้หนึ่ง สอง สาม พอได้เก้าห่วงแบบนี้ เอามือดึงกีบไว้ ดึงเข็ม ผ่านแบบนี้ค่ะ ล็อกหนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่หนึ่งสองสามรวมกับโซ่ที่ล็อกก็เป็นสี่ ทำกีบที่สี่ลงไปในนี้ ปลดค้างไว้ ปลดค้างไว้ ดึงผ่าน แล้วเราก็จะทำตัวขั้นเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงห่วงถัดไป ปลดออกมาขั้นด้วยโซ่สาม ลงที่เดิม สำหรับคนที่ดูไม่ทันนะคะจะบอกว่าให้แตะที่หน้าจอค่ะพอเราถึงช่วงไหนสมมุติว่าถึงช่วงนี้ถึงช่วงนี้จากช่วงนี้มาถึงช่วงนี้เราก็กดแตะที่หน้าจอนะคะ วิดีโอก็จะหยุดแล้วให้เราทำตามจนถึงจุดนั้นๆเสร็จแล้ว เราค่อยแตะเอามือแตะที่หน้าจออีกแล้วมันก็จะเล่นต่อนะคะง่ายๆค่ะเพราะนี่เป็นวิดีโอตัดต่อนะคะต่อไปเราก็ขึ้นเหมือนเดิมด้วยโซ่สี่เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไป ปลด ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบวกโซ่ก็เป็นสามค้างไว้แล้วลงกีบที่สองห่วงถัดไปเลย ดึงขึ้นมา ปลดสองครั้งครั้งที่สาม ปลดค้าง กีบที่สามก็ลงห่วงถัดไป ค้าง อย่าลืมนะใครอยากได้กีบยาวๆก็ทำพอสองคอ พอได้แบบนี้เอามือรวบกีบด้านล่างแล้วก็รวบดึงผ่าน ล็อกหนึ่งครั้งต่อด้วยโซ่สาม แล้วก็ทำกีบที่สี่ นี่ค่ะงานเขาก็จะมีแค่นี้แล้วก็มีแค่สองแถวนะคะ นี่ค่ะให้เราทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งเจ็ดดอกให้เท่าฝั่งด้านนี้เลยค่ะฝั่งยาวเนี่ยให้ทำไปค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดนี้เราก็ได้ถักเลื่อยมาจนมาถึงมุมอีกฝั่งแล้วนะคะตรงนี้ด้านหน้าเราก็จะได้เจ็ดดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดซึ่งเท่ากันกับด้านหลังนะคะเจ็ดดอกเราก็จะทำมุมโดยการ F ลงไปในห่วงถัดไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สาม ทำ F ลงไปในจุดเดิมอีกหนึ่ง สอง เราจะทำมุมแบบนี้ ต่อไปเราจะก็จะขึ้นดอกเราก็จะขึ้นดอกที่เหลือนะคะเป็นจำนวนห้าดอกซึ่งเท่ากับแขนฝั่งนี้เลยค่ะ เราก็ทำไปค่ะโซ่สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงปลดค้างไว้ แทงลงจุดเดิม ปลดสองครั้ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงห่วงถัดไปเลยค่ะ กีบที่สอง กีบที่สามก็ลงห่วงถัดไป แล้วแบบนี้ได้เก้าห่วง จับกีบไว้ดึงค่อยๆดึงไหมออกมา ล็อกหนึ่งครั้งตามด้วยโซ่สาม กีบที่สี่ลงไปในจุดรวบปลดค้างไว้ ปลดค้างไว้เหลือสามห่วงดึงรวบแล้วก็ทำตัวขั้น F หรือพอหนึ่งคอลงในห่วงถัดไป ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F ลงจุดเดิม ให้ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดเริ่มงานตรงจุดสีแดงเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ เราได้ถักจากมุมที่สามมาถึงจุดมุมที่สี่มุมจุดเริ่มต้นนะคะเราก็จะได้จำนวนห้าดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เช็คนะคะแขนเขาก็จะเท่ากันด้านหน้าด้านหลังก็จะได้เท่ากันนะคะ ทีนี้เราจะทำการปิดตรงมุมที่หนึ่งที่เราเริ่มต้นเห็นไหมคะเราขึ้นครึ่งเดียวเราจะตามมาปิดอีกครึ่งค่ะก็คือ F ลงไปในห่วงแรกเลยตรงจุดสีแดงนะ ลงไปหนึ่งหลัก สองหลัก ทีนี้เราจะจบงานด้วยโซ่หนึ่งพันหัวเข็มหนึ่งครั้งให้นับหนึ่ง สอง สาม ไปปักบนโซ่หลักที่สาม ตรงจุดเริ่มต้นปักลงไปดึงไหมขึ้นมา แบบนี้ดึงรวบหมดเลย นี่นะคะการที่เราจบงานตรงมุมเราจะขึ้นงานแถวที่สองเราก็จะขึ้นครึ่งเดียวเหมือนแถวแรกเลยนะ โซ่สาม แล้วก็ F ลงในที่เดิมหนึ่งครั้ง นี่นะคะมุมของเรา เราจะทำโซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จให้ X ลงตรงนี้ค่ะตรงกีบระหว่างกีบจุดต่อระหว่างมุมกับกีบที่หนึ่งเนี่ยให้เรา X ลงไปเลยค่ะ แทงเข็มลงไปเลย แบบนี้ แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จพันหัวเข็มหนึ่งครั้งเราจะมาทำสองกีบอยู่บนนี้นะคะ กีบที่หนึ่งแทงลงไป ปลดค้างไว้ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม พอได้แบบนี้รวบ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งอีกหนึ่งกีบค่ะลงในจุดเกสรตรงกลางเนี่ยหนึ่ง สอง สามนี่นะคะ หนึ่งดอกเต็มเลยเห็นไหมดอกเขาจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งหมดจะมีหกกลีบนะคะซึ่งหนึ่งดอกจะมีสองแถวค่ะ เราจะขั้นตรงนี้ด้วยโซ่ห้า พอโซ่ห้าให้เรามา X ลงในนี้เลยค่ะ ลงในห่วงตรงโซ่สามนี่นะคะ X ลงไปเลยแล้วก็โซ่ห้า พอโซ่ห้าเราก็จะมาทำอีกสองกีบปิดดอกนี้ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงไปตรงจุดกลาง ปลดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ดึงรวบ ขั้นด้วยโซ่สาม อีกหนึ่งกีบค่ะ ลงในจุดเดิม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็รวบ นี่นะคะ เราก็ได้ปิดสองดอกเต็ม ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมก็คือโซ่ห้า x x ลงในนี้ ลงในจุดกึ่งกลาง ตรงโซ่สามนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ปิดดอกนี้ ลายนี้เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ แลดูเหมือนทำยากใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วทำง่ายมากค่ะ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็มาปิดอีกกีบหนึ่งตรงนี้ ดึงรวบ ให้เพื่อนๆทำไปนะคะ ให้ปิดไปครบทุกดอกจนมาถึงจุดดอกสุดท้ายค่ะ เราก็ได้ทำมาจนครบทั้งเจ็ดดอกแล้วนะคะ ทีนี้ตรงมุมตรงนี้ ให้เราทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราทำโซ่ห้าเสร็จให้เรา X ลงระหว่างมุมกับกลีบดอกที่สี่ตรงนี้นะคะ X ลงไปเลย จะเราจะขึ้นมุมก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอโซ่ห้าเสร็จก็ทำมุมด้วย F ลงไปสองหลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่สามโซ่ ห้า x ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าลืมทำนี่งานเราจะไม่ขยายค่ะ เพราะว่าแถวต่อไปงานเขาก็จะขึ้นตรงโซ่ห้านี่ค่ะ นี่คือเราห้ามลืมเลย งานเขาก็จะขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปฝั่งนี้เหมือนเดิม อย่าลืมทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าเสร็จ X ลงตรงนี้นะคะ ตรงระหว่างกีบ นี่นะคะ X ลงไปในนี้ โซ่ห้า โซ่ห้าลง แล้วก็ขึ้นก็โซ่ห้า แล้วก็มาปิดดอกที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม รวบ ขั้นด้วยโซ่สาม อีกหนึ่งกีบค่ะ กีบที่หก หนึ่งดอกจะมีหกกีบนะคะ ให้ค่อยๆดูคลิปค่ะ ดูคลิปให้เข้าใจในแต่ละตอนนะคะ เราทำเป็นช่วงตอนไว้ เสร็จแล้วค่อยลงมือทำค่ะ แล้วจะไม่งงนะคะ โซ่ห้า แล้วก็มาขั้น X ตรงนี้ ขึ้นโซ่ห้า เสร็จแล้วก็มาปิดกีบอีกสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สาม ครั้งที่สองค่ะ นี่นะคะ ก็ให้เราทำไปจนมาถึงมุมฝั่งนี้ เราได้ทำมาจนถึงมุมที่สาม พอถึงดอกสุดท้ายก่อนที่จะถึงมุมนะคะ เราก็อย่าลืมทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วให้ X ลงในนี้เลย ให้ X ลงระหว่างมุมกับกลีบที่สี่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่ห้า พอขึ้นโซ่ห้าเสร็จแล้วค่อยทำมุมลงไปด้วย F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F อีกสองหลักลงในห่วง นี้ ฝั่งนี้ก็อย่าลืมลงโซ่ห้า ลงตรงนี้เลย ระหว่างมุมแถวที่แล้วกับกลีบแรกนะคะ ขึ้นโซ่ห้า ลงโซ่ห้า ขึ้นโซ่ห้า เสร็จแล้วค่อยปิดกลีบ โซ่สาม ลงจุดเดิมอีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม หมาน้อยก็อยากออกไปเล่น <laughs> นะคะ แล้วก็ลงโซ่ห้าแล้ว X ตรงนี้ให้เราทำไปจนรอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจุดจบงานสีแดงเนาะ เราได้ปิดดอกจนครบทุกดอกจนมาถึงจุดเริ่มต้น ก่อนที่เราจะปิดมุมนะคะ ให้เราทำโซ่ห้า แล้วก็ X ลงตรงนี้ ต่อด้วยโซ่ห้า แล้วก็ค่อยมา F ปิดมุมที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ปลดหนึ่งปลดสองอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็จบมุมโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงโซ่หนึ่งสองสาม สี่ดึงผ่านตรงโซ่ที่สาม เหลือสามห่วงดึงรวบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อี พี ที่สองนะคะ สำหรับ อี พี นี้เราขอค้างไว้แค่นี้เพื่อความยาวของคลิปค่ะ อย่าลืมกดดูวิดีโอให้เข้าใจนะคะ ถ้าดูไม่ทันนะคะ ก็เอามือแตะที่หน้าจอ เสร็จแล้วก็ค่อยๆทำทีละสเต็ปนะคะ อันนี้เป็นคลิปตัดต่อ แล้วเราค่อยมาร้อยเรียงให้เป็นเรื่องราวแต่ละคลิปนะคะ ถ้าได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ